เอ ไอ ทำ animation ขี่ช้างให้แบบนี้ทำอย่างไร ตามครูทิพย์มาเลยค่ะ เข้าไปที่ CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ เลือกรูปของเราหนึ่งรูปค่ะ กดไปที่อัตราส่วนเลือกเก้าต่อสิบหก กดถูกเลยค่ะ ปรับรูปไปที่รูปของเราไปที่ สิบ วินาทีค่ะ เลือกไปที่ Cut Out ลบพื้นหลังติ๊กถูกเลยค่ะ ย่อรูปของเราไปที่ด้านขวามือ เข้าไปที่ต้นคลิป กดย้อนกลับไปอีกสองครั้ง กดไปที่ Canvas เลือกรูปท้องฟ้าตรงนี้เลยค่ะ ติ๊กถูกเลย กดกลับไปหนึ่งครั้ง เลือกไปที่สติกเกอร์ค่ะ เข้าไปที่สติกเกอร์สงกรานต์เลือกช้างตรงนี้เลย ขยายสติกเกอร์ค่ะ อ่า เลือกแอนิเมชันเข้าไปที่เล่นวน เลื่อนไปทางซ้าย ปรับคลิปไปช้าสุดติ๊กถูกเลยค่ะ ลากคลิปไปที่ ห้า วินาที แตะกลับไปอีกหนึ่งครั้ง เลือกไปที่ เข้าไปที่สติกเกอร์ เข้าไปที่ New Year ค่ะ เลือกรูปเงินตัวนี้เลย ติ๊กถูกเลยค่ะ ย่อและจัดวางให้เรียบร้อยค่ะ ลากคลิปไปที่ ห้า วินาทีค่ะ จากนั้นกดเล่นวน เลื่อนไปทางซ้ายปรับคลิปไปช้าสุดเลย แตะไปที่คลิปช้างนะคะ เลื่อนไปทางขวามือค่ะ ที่ ห้า วินาที แตะไปที่รูปภาพ แตะ keyframe หนึ่งครั้ง เลื่อนรูปภาพไปทางซ้ายค่ะ เมื่อเสมอกับคลิปช้างแล้วกดเพชรหนึ่งครั้งค่ะ ต่อมาเลื่อนไปจนสุดคลิปช้างเลยนะคะ กดเพชรหนึ่งครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ อยากเรียนเทคนิคใหม่ให้ เอ ไอ ช่วยทำแม่แบบ เพียง capture หน้าจอส่งมาที่รีบเลยค่ะ รับจำนวนจำกัด